คนดีคนเดิม วิลเลียน พ็อพว่าที่แข้งใหม่ขวัญใจคนเก่าของทัพกิเลน เชื่อว่าหลังจากจบเลกแรกและไทยลีกจะเข้าสู่ช่วงพักเบรกยาวๆ จะกลับมาทำการแข่งขันอีกครั้งในเลกสอง เริ่มนัดแรกวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรืออีกประมาณ สอง เดือน นับจากเกมปิดฉากครึ่งทางแรก ทั้งนี้ตลาดนักเตะจะเปิดอย่างเป็นทางการให้หลายทีมได้จัดทัพ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยออกหรือเสริมเพิ่มโดยข่าวลือที่น่าสนใจ และเป็นดีลน่าตื่นเต้นของกิเลนผยอง คงหนีไม่พ้นการกลับบ้านเก่าของวิลเลียน พ็อพพ์ ดาวยิงเลือดบราซิลวัย ยี่สิบแปด ปี หลังจากทั้งสองฝ่ายแยกทางกันไปเป็นที่เรียบร้อย เมื่อจบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง พร้อมความโศกเศร้าเสียใจของแฟนบอล พ็อปพ็อปคือคีย์แมนคนสำคัญในแนวรุก ทั้งในยุคอเล็กซานเดร์กามา ต่อเนื่องมาจนถึงยุคมาริโอ ยูรอฟสกี้ โดยผลงานของวิลเลียน พ็อพพ์ในศึกไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ลงเล่น ยี่สิบเก้า นัด จาก สามสิบ นัด พลาดลงสนาม หนึ่ง เกม แบนจากการสะสมใบเหลืองครบ สี่ ใบ ลงตัวจริงครบทั้ง ยี่สิบเก้า นัด เล่นจนจบเกม ยี่สิบหก นัด ไม่มีอาการบาดเจ็บ ยิง สิบหก ประตู กับ สี่ แอสซิสต์ในทุกรายการ คว้าดาวซัลโวของทีม ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ Muangthong ขาดพ็อปไม่ได้จริงๆ โดยสถิติที่ลงสนามต่อเนื่อง ไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวน กับช่วงอายุที่ดีที่สุด ในการค้าแข้งฟุตบอลอาชีพ ทว่าสุดท้ายแล้วมีข้อเสนอจากหลายทีม ที่จะดึงตัวแข้งรายนี้ไป ไม่ว่าจะเป็นสองสโมสรจากตะวันออกกลาง ทั้งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และกาตาร์ สุดท้าย นักเตะเลือกย้ายกลับไปเล่นที่ลีกบ้านเกิด กับทีมดังจากแดนกาแฟ อย่างชาเปโคเอนเซ สโมสรในศึกบราซิเลโรเซเบีย บี หรือลีกรองของบราซิล และด้วยฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมของอดีตแข้งดัง Muangthong มีส่วนร่วมกับทีมทันที แม้จะย้ายไปเล่นในเลกที่สอง จาก สิบหก เกม เขาได้ลงสนามมากถึง สิบสาม เกมตัวจริง
เป็น
สิบเอ็ด เกม สำรอง สอง แถม สาม เกมที่พลาดลงสนาม เกิดขึ้นจากอาการบาดเจ็บ และติดโทษแบน เรียกได้ว่ายึดตำแหน่งตัวจริง ในลีกรองของบราซิล กับผลงาน สาม ประตู สอง แอสซิสต์ และเมื่อลีกบราซิลฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง จบลงเป็นที่เรียบร้อย ทางฝั่งของ Muangthong ยูไนเต็ด สถานการณ์ในลีกยังไม่ค่อยสู้ดีนัก เพราะรั้งอันดับโซนล่างของตารางคะแนน มีแต้มนำทีมตกชั้นอยู่เพียงแค่ ห้า คะแนนเท่านั้น ทำให้ทีมต้องการหาแข้งเข้ามาเสริมเพิ่ม ทั้งตำแหน่งเกมรับที่เสียไป ยี่สิบเอ็ด ประตู เยอะที่สุดเป็นอันดับ สาม ของลีก ส่วนเกมรุก พวกเขาต้องการดึงตัววิลเลียน พ็อพพ์กับทีมเก่าอีกครั้ง เพราะนอกจากจะไม่ต้องปรับตัวมากมายกับทีม นี่คือเครื่องจักรสังหารประตูที่ไว้ใจได้จริงๆ สองปีกับ หก เดือนก่อนหน้านี้ เจ้าตัวลงสนามรับใช้ Muangthong ยูไนเต็ดทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ นัด ยิงได้ ยี่สิบแปด ประตู เจ็ด แอสซิสต์ เชื่อว่าการยืนยันผ่านลุงละวิโหลทอง ที่ปรึกษาสโมสรในดีลนี้ แฟนๆกิเลน คงได้สบายใจส่วนหนึ่ง ว่าพวกเขาจะได้ขวัญใจคนเก่ากลับมาเริ่มต้นนับสถิติใหม่อีกครั้ง